ครับก็สวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะเรามาเล่นเกม แนวต้องเรียกว่าแนวนะครับผมที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่นั่นก็คือเกมสยองขวัญ <laughs> แต่ว่า ผมก็อยากจะพยายามเลี่ยงให้ได้นะผมที่จะไม่เล่นเกมประเภทที่ต้องเจอผีหรืออะไรสยองขวัญนะครับผมแหม ก็เลยมาเล่นเกมที่ต้อง ไม่เจอผีแต่ก็สยองขวัญอยู่ดีนั่นก็คือเกม No Snake Hotel หรือประมาณว่า ไม่มีงูในโรงแรมนี้ ไม่มี โอเคเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมตั้งค่ากราฟิก เมาส์แค่นี้เหรอ แต่เท่าที่ดู น่าจะโอเคแล้วแหละผมไม่ตั้งเพิ่มแล้วกันไม่ขอคลิกนะเดี๋ยวมีปัญหา กดเพลงกันเลย
Welcome to the No Snake Hotel,
โอ
the only hotel with a 99.99% no snake guarantee.
้ เสียงดังอยู่นะเนี่ย
Here at the No Snake Hotel, we pride ourselves in our incomprehensible lack of snakes.
Devil Incarnate
At other hotels, you run the constant risk of finding a snake in your bed sheets, a snake in your toilet, or even waking up to a snake sliding down your throat.
โอ้ มีเงา สะท้อนด้วย
It happens more than you'd think.
โกม เอเลโอ
Call the front desk for questions and enjoy your stay at the No Snake Hotel.
ไม่มีงู 99% การันตี No refund if snake is seen ไม่คืนเงินถ้าพบงู ฮะ ถ้าเจองูคือจะไม่คืนเงิน เอ้า งั้นกูก็เจองูแสดงว่ากูต้องเจอใช่ไหมเนี่ย อะไร I just arrived at hotel ฉันเพิ่งมาถึงโรงแรมนะผม Good Goalie Bart Goalie Bart คืออะไรวะ ดี ดีมากเลยบาร์ Goalie คืออะไร This place is immaculate Immaculate แปลว่าอะไร <laughs> You know how much I hate snake so I went out คุณรู้ไหมว่าฉันเกลียดงูมากๆ ฉันเกลียดงูขนาดไหน so ฉันก็เลย เลือกที่จะมาอยู่โรงแรมที่ไม่มีงู They really done is แล้วมันจริงด้วยบาร์เอาบาร์นี่น่าจะชื่อคนเนาะ They are absolutely no snake ที่นี่ไม่มีโรงแรมนี้ไม่มีงูเลย อ๋อโอเค แหมดูเหมือนเขาจะยืนยันมากเลยนะว่าไม่มีงูนะผม ถ้าเจองูคือให้เหยียบเหรอ หรือไง step on it เหยียบไปเลยทำอะไรได้บ้าง ฮัลโหล ก็แก๊กก็แก๊ก มีใครอยู่ในนี้ไหม มีงูอยู่ในบูธฉัน เอ้ย คือไงต้องเปิดห้องเหรอ ไฟรูม100หาห้องที่100โอ้ยเสียงมันแบบ มัน เสียง มีโน้ตอีกแล้ว I didn't think it was possible but I sure am happy it is. ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่ว่าฉันมั่นใจว่าฉันมีความสุข The No Snake Hotel really live up its name ที่โรงแรมไม่มีงูนี้มันสามารถอยู่ได้ตามที่ชื่อมันบอกเลยประมาณนั้นปะ Ever since I was a little girl and got abduct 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 เฮ้ยคำนี้จำได้ เคยเรียนอยู่แต่นึกไม่ออกแล้วช่างหัวมัน by an army เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเสียงอะไรวะ ได้ยินเสียงคนขู่ ขออ่านก่อนแป๊บนึง เข้าไม่ได้ด้วย Rabbit Snake ใช่ไม่ได้แล้ว ต้อง Google แล้ว เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะทุกคน มันแปลว่า ฉันไม่คิดว่าเป็นไปได้ แต่ฉันก็แน่ใจว่ามีความสุขที่ No Snake Hotel นี่มันสมชื่อจริงๆเลย ตั้งแต่ฉันยังเด็กและฉันถูกกองทัพงูพิษ โอ้โห กองทัพงูพิษเลยลักพาตัวไปในช่วงวันหยุดคืออะไรวะ ฉันไม่ได้ออกจากบ้านเลยหลังจากอยู่อย่างสันโดษมา 50 ปี ในที่สุดฉันก็มีสถานที่ที่ปลอดภัยที่ฉันสามารถพักผ่อนได้ ขอบคุณโรงแรม No Snake นะจ๊ะ โอเค ก็คงประมาณว่าตอนเด็กน่าจะมี เรื่อง โอ้ มีคนขู่อีกแล้ว น่าจะมีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับงูนะ ก็เลยเกลียดงูไปเลยนะจ๊ะทุกคน หาห้องที่100เหรอ114 113 112อุ๊ อันนี้ห้องที่100ป่ะนี่ ไม่ Everywhere Expert คือบอกว่าโรงแรมนี้ไม่มีงูแต่ว่าพี่เล่นเอารูปงูมาแปะไว้ทั่วโรงแรมเลยนะผม One time at some other hotel เอ้ย ใครมันคูข้างๆหู อยู่ข้างขวาซะด้วย มองก็ไม่เห็น มีไฟฉายบ่นี่ อ่านแป๊บ อ่านไม่ได้อ่านไม่ถูก เอ้ยคุยอีกแล้ว ฉันรู้สึกปลอดภัยกว่าที่เคยที่นี่ฉันครั้งหนึ่งที่โรงแรมอื่น ฉันเดินเข้าไปในห้องของฉัน และเมื่อฉันหันหลังกลับไปเพื่อปิดประตูก็พบมีงูตัวหนึ่ง เกาะที่แขนของฉันห้อยลงมาจากตะขอเสื้อ เอ้า แต่ที่ No Snake Hotel ฉันไม่ต้องกังวลไปเลยว่าจะมีอะไรเลื้อยออกมาอยู่ข้างหลังฉันหรือเปล่า นั่นแน่ มีแน่ๆ ผมว่ามีแน่ๆ พี่เล่นยืนยันขนาดนี้110 109 108โอ้ ผมว่าข้างหน้า ผมว่าผมต้องโดนแล้วล่ะ จริงๆ เกมนี้วิ่งได้ไหม เฮ้ย เกมนี้วิ่งได้ทุกคน เกมนี้วิ่งได้ โอ้ โอ้ มันขู่ใหญ่เลย ทำไงดี โอ้โห มันคือเลือด โอ้โหต้องเดินเข้าไปจริงดิ เจอแล้วพบงู คืนเงิน หรือว่าไม่ต้องคืน ต้องไงต่อ คือตอนนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าจอผมมัน กระพริบ คือมันไม่ได้เป็นที่เกมอ่ะมันเป็นที่คอมอ่ะมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้เอาละครับทุกคนพอดีว่าเมื่อกี้หน้าจอมันกระพริบผมเลยไปหาวิธีแก้มาแล้วก็ลองไปปรับภาพให้มันต่ำลงกว่านี้นิดนึงนะฮะซึ่งพอปรับภาพเป็นระดับมีเดียมแล้วเนี่ยมันหมอกมันดูหนาขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่านะเรามาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เจองูตัวเล็กๆเลื้อยออกมาแล้ว อุ้ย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 เชี่ยอุ้ยไปทางนี้อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีทางหนีไหมอะ snake เลยนะเนี่ย snake เมื่อกี้มันไม่ได้ให้เข้าลิฟต์บอกเมื่อกี้อันเขียนว่าอะไรอ่านไม่ทันเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนึงนะทุกคน มันไม่มีทางหนีเหรอ อ๋อลืมตกใจอุ้ยตกใจจังเลย คือ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมทะลุกำแพงได้ทุกคน ผมขอลองอีกสนุกละงานนี้ อ้าว ทำอะไรไม่ได้จริงใช่ไหมเนี่ย มาคราวนี้เราลองวิ่งดู อ้าวลืมคลิก ไป ไปวิ่ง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 หลบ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 มุม เอาออฟออเดอร์ คืออะไรอ่ะคือไม่มีทางผ่านไปได้ใช่ไหมทุกคนงั้นเราสรุปแค่นี้แล้วกันเพราะผมก็ลองวิ่งมาหลายทางดูแล้ว ก็สรุปว่านะเรามาโรงแรมที่ไม่มีงูจริงๆนะครับผม ไม่มีงูจริงๆนะฮะ 99.99% อีก 0.01% นี่คือมี ซึ่งเราเป็นผู้โชคดีที่เจอ 0.01% นั้นฮะ เบอร์เริ่มเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ คลิป โอ้โห ถือว่าสั้นมาก ถ้าไม่รวมกับผมไปนั่งหาว่ามันจะทำอย่างอื่นได้หรือเปล่านะครับผม คือทางกลับอะกลับไม่ได้ ลองแล้ว ห้อง 100 ที่อยู่ตรงหน้าเราก็เข้าไม่ได้ ลองแล้ววิ่งไปแล้ว คลิกแล้วไม่เข้า มีทางเดียวก็คือวิ่งไปที่ลิฟต์กับจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมบั๊กทะลุกำแพงออกไปด้วย แต่ว่าผมไม่ยอมเดินออก ผมเดินเข้ามา <laughs> โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผม งั้นก็ยังไงคลิปหน้านะ เป็นเกมอะไรฝากติดตามด้วย เกมนี้ก็พอขนลุกได้นิดนึงนะครับผม พอดีเป็นคนไม่ได้กลัวงูเลยเท่าไหร่ แค่มันตกใจลุ้น โอเคครับผม กดติดตามกันไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย